สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับพวกเรา เค เอ็ม พี Astronomy คำนั่นเองค่ะ และก็อยู่กับพวกเราในช่วง
กิจกรรมดีๆมีสาระ
กิจกรรมดีๆมีสาระ
ค่ะในวันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาประชาสัมพันธ์กิจกรรมนะคะ
กิจกรรมอะไรคะพี่ฟ้า
นั่นก็คือกิจกรรมวันไร้เงาจันทบุรีครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะพี่ฟ้า กิจกรรมวันไร้เงาเนี่ยคืออะไรคะ
อยากรู้ไปดูกันเลย
ไปเลย
วันไร้เงานะคะ ก็คือวันที่มีปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์เนี่ยตั้งฉากกับประเทศไทยครั้งแรก ซึ่งในแต่ละปีนะคะก็จะเกิดขึ้นระหว่างเมษายนและพฤษภาคม เริ่มจากทางตอนใต้ขึ้นมาทางตอนเหนือนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะคะ เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสิบนาที ดวงอาทิตย์เนี่ยจะเคลื่อนที่มาอยู่ในตำแหน่งตั้งฉากกับจังหวัดจันทบุรี ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน หากเรายืนอยู่กลางแดด หรือว่าสังเกตสิ่งของที่อยู่กลางแดดนะคะ เราก็จะพบว่าสิ่งของนั้นเนี่ยเปรียบเสมือนจะไม่มีเงา เพราะว่าเงาเนี่ยจะตกอยู่ใต้ภาพพอดีนั่นเองค่ะ
และในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะคะ ทางชมรมดาราศาสตร์โรงเรียนแก่งหางแมวพิทยาคาร จะมีการจัดกิจกรรมวันไร้เงานะคะ ซึ่งเราจะมีกิจกรรมเป็นจำนวน สอง รูปแบบนั่นเองค่ะ ในรูปแบบที่ หนึ่ง จะเป็นการถ่ายภาพวัตถุไร้เงานะคะ ขั้นตอนในการทำกิจกรรมที่ หนึ่ง คือเราจะใช้วัตถุในการถ่ายภาพนะคะ ซึ่งเราจะถ่ายเป็นจำนวน สาม ภาพนะคะ ให้เราเอาวัตถุนั้นไปตั้งไว้กลางแดดนะคะ แล้วเราก็จะถ่ายก่อนเวลาเกิดและหลังเกิดประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ก็คือถ่ายภาพครั้งที่หนึ่ง คือถ่ายภาพเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะคะ คือก่อนเกิดประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ และภาพที่สองนะคะ เราจะถ่ายในเวลา สิบสองนาฬิกาสิบนาทีนะคะ ก็คือตอนที่ช่วงเกิดปรากฏการณ์ไร้เงาพอดีค่ะ และภาพสุดท้ายนะคะ เราจะถ่ายในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ ก็คือผ่านมา สิบห้า นาทีแล้ว แล้วเราก็จะเอาทั้งสามรูปนะคะ มาเปรียบเทียบกันแบบนี้เลย เพื่อให้เห็นความแตกต่างในการเปลี่ยนแปลงของเงานะคะ
ค่ะ และรูปแบบที่สองนะคะ ศิลปะที่เกิดขึ้นจากเงา คือการถ่ายภาพวัตถุให้เกิดเงา และนำเงาที่ได้มาตกแต่งภาพวาดให้สวยงามค่ะ ขั้นตอนในการส่งนะคะ เราจะมี คิว อาร์ Code Google Form ให้กรอก เพื่อส่งภาพกิจกรรม และพวกเราจะนำมาโพสต์ในเพจ ให้กดแชร์ ภาพไหนที่ Popular Vote มากที่สุด รับรางวัลจากทางเราไปเลย
และของรางวัลสำหรับผู้ที่ได้ Popular Vote นะคะ ก็จะเป็นปฏิทินดาราศาสตร์ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็คือปฏิทินปีล่าสุดเลย และถ้าหากใครที่ไม่ได้รับปฏิทินไปไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าเรายังมีเกียรติบัตรให้สำหรับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนเลยค่ะ
หมดช่วงกิจกรรมดีๆ มีสาระไปแล้วนะคะ ไว้มาเจอกับพวกเราใหม่ในครั้งหน้า ในวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ